เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้วกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม ที ที เอช ตอนนี้เราก็ยังเรียกเราเป็นคน ขอตัวอันนี้แป๊บนึงนะ โอเคได้แล้ว เราเพศหญิงแล้วกันไม่ใช่เพศชายเพศชายอืมอันนี้ อืมอันนี้สีหน้าดูสดใส อันนี้ ดูเข้มงวดอันนี้ yes ต้องของอันนี้ อืม โอเค ไม่รู้ ชื่อ เอ่อ ไม่รู้ ไม่มีชื่อ เดือนแก้ว เดือนแก้วเขียนแบบนี้เหรอ ไม่รู้อะไม่เขียนชื่ออ่ะอ่ะอย่าอย่า ไม่เขียนชื่อไม่ได้เลยคือเอ่อไม่รู้อะไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเขียนภาษาไทยภาษาไทย อ๋อมันไม่เราเขียนภาษาไทยหรอ ภาษาอังกฤษอะ อ๋อเขียนไม่รู้กูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูกูไม่รู้ไม่รู้ขอตัวอันนี้ไปนะคะทุกคนคะเราไม่รู้เลยเราก็กลับมาที่ช่องตัวเองนี่แหละ แล้วก็ไปดูชื่อภาษาอังกฤษนี่ไงเนี่ย ไปจดเลยเอ่อ at ตัว at ก่อนเลย at ที่เขียนยังไงไม่เป็นไร เราต้องเขียนให้ครบอะทุกคน คือคือเราขอโทษด้วยนะที่เราไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวันอะ เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์เราเป็นอะไรไม่รู้ รู้เลยเราก็ไม่ได้ลงคลิปอะน้อง พอพอเราจะลงคลิปทีไรมันจะชอบโผล่อันนั้นมาทุกทีทีแล้วแล้วแถมอีกอย่างมันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเราอ่านไม่ออก ออกเพราะว่าเราไปกดมั่วซั่วแต่ตอนนี้มันหายแล้วแล้วเลยเราก็ลงคลิปได้นะคะ แต่ขอโทษนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเข้าใจไหมคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยเนาะ เออเอ E W โอเคสามสามเขียนไหมโอเคเขียนก็เขียน โอเคเดี๋ยวเราจะขอตัวอันนั้นเลยนะ โอเคค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะได้เวลาเขียนชื่อ เอ่อก็ต้องมีตัวแอดนำหน้าโอ้ยก็ถูกต้องนะ อันนี้เหรอ แอดอยู่ไหนกูเอาตัวแอดเออนี่ไงแอด เอาแม่แม่เขียนชื่อไม่ไม่เห็นเขียนตัวแอดบอกมันดิเออเอ็น ตัวเล็ก อันนี้ อันนี้นะ แล้วก็อันไหนอีกอะ ทุกคนดูดิเราหาไม่เจอเลยดูดิ เอ่ออันนี้มันตัว A ไม่ใช่เหรอเออได้ละ แล้วก็ตัวอันนี้ ใช่ไหม แล้วก็ตัว K ใช่ไหมก็ดีดีดี K ตัว K ตัว K ไม่มี B K เปล่าเนี่ย K หาไม่เจอเลยเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยทุกคน เราคลิปอยู่ ตัว K อยู่ไหนวะ ขอตัวไปหาตัว K ไป โอ้ยในที่สุดก็หาตัว K เจอสักที A ต่อ E เหรอ ตัว E เหรอ W ไม่ W ตัว ได้ละ โอ้ yes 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 yeah อ่านไม่ออกครับแป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่ อ่านก่อน โอเค อู้มีเพชรสามร้อย โอ้ไม่ โนไม่ได้หรอกครับพี่สาว ตังหนูเกือบหมดแล้วนะพี่ เออ โอ้ ทุกคนในที่สุดเราก็ได้ทุกทีหาผ่านมานานมาก ฮัลโหลมันได้ยังครับเนี่ยรอนานจัง ทุกคนในที่สุดเราก็ได้เล่นสักที ชึบ ขอปิดไม้แล้วกัน
แก้ว
โอเคขอบคุณ ชึบ โอเค เอ้ยโอ้ยกูจะเอาไฟ ก็ไม่มีตังค์แล้วนะเนี่ยมือฉันโบเบมาแล้ว โอเคฉันอ่านออกแล้วนะ โอเคอ่านออกแล้วอ่านออกแล้วแต่ไม่รู้เรื่องถูกไหม กดทิ้งไม่ได้เออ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 
หม้อเหรอเนี่ย โคตรไม่สะอาดเลย
ฮ่า ชึบ เอ้ยอย่ามาตีเขาดิ เอ้หาเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้รถกู เออทุกคนเกมมันบักติดมากเลย ชืบชืบชืบไหนวะไหนวะ ไปไปไปแล้วจะไปเอารถของเรา ไม่มีท่านะ แล้วกดยังไงวะ ขับรถกัน เนียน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 รถเก่งโคตรอ่ะ เชือบไอ้ตรา พา ทุกคนเราขับรถมั่วมาก เกม พี ที เอ เนี่ย ทุกคนคะช่วงนี้เราจะไม่ได้เล่น Roblox ไปนะขอโทษทีเรากดมั่วซั่ว เราไปกดอะไรไม่รู้ทำให้เราไม่ได้เล่น Roblox เลย ดูแผนที่แป๊บฉันจะไปทางนี้เออทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ เฮ้ยกูจะไปทางนี้เออเออกูถอยแล้วตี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  ชึบ ฉันเคยขับรถแบบนี้มาก่อนอ่ะเดี๋ยวเช้าว่าฉันไม่เคยขับ เงี้ยวเขียวต้นไม้ไปนิดนึง โอ้ยไออ่า ถูได้เอ้ย ไอโยโย่ไปตีอยู่อ่ะเว้ยไปจะไปทางนี้ ไม่รู้แหละไปมั่วๆ ไปมั่วๆไปมั่วๆไปมั่วๆอยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อนเราจะไปดูแผนที่นะ ว่าคนกองตรงไหนเยอะมากที่สุด อ้าว อ้าวมันจะ อ้าวทุกคน เราขับรถห่วยมากเลย ห่วยสุดเลย เอามากูมีผู้ชายมาตามติดนะเว้ย กูต้องหนีนี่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 หอนออีนี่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  นี่นี่ไปเลยนี่ไปเว้ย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 เช่วยว่าสนุกกูไม่รู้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  ร้อนจัดเลย แล้วไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ ขอเพิ่มเสียงแป๊บนึง เพราะช่วงนี้เราไม่ได้ยิน ฮัลโหลหนึ่งสองสาม อ้าม มันตามติดกูมาแล้ว ชี ชี ไม่จะฆ่ากูให้ได้เหรอวะเนี่ย อ้าวกูอ้าวขอโทษขอโทษ อะไร เย้เราจะขับรถไปมั่วๆจนกว่าเราจะเจอ คนที่เยอะที่สุดในโลกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอียดเอียดเอียด ตูตูชึบชึบเออแบบนี้แหละเออแบบนี้เออเออ เราจะขับรถต่อไป <laughs> แล้วก็ไปเที่ยวเล่นเราอยากรู้ค่ะ รถอย่าติดนะเพราะถ้าติดนี่จะไม่ได้เลยนะ โอ้ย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  ไอ้ยา ไม่โดนเลย อืมเราก็เราไม่โดนตรงนี้จริงอ่ะ เราจงเป่าจังเป่าให้มันแม่นแม่นอะแม่นแม่นอะแม่นแม่นเข้าใจคำว่าแม่นไหม อ้าอ้าอ้า ยูฮู ลดความกระจุงเลย อุ้ยตั้งฉากสวยมากสวยมากมาก เออ thank you เออ เออ อะไรนะเออ เราได้อะไรไม่รู้เอามาเพียบอะขอเอาน้ำก่อนละกัน โอ้ยใกล้จะถึง อะไรไม่รู้ เหมือนกับตอนนี้เรามีสิบเก้าบาทอย่างไรอย่างนั้นเลย <laughs> ไม่มีเปิดแล้วเหรอเลย เราต้องขับไปจนถึงวันที่สุด ทุกคนเราจะขับไปขับไปโดยเราจะไม่คาดหวังอะไรมาก คาดหวังไปทีไรเราก็โดนอะไรอะไรทุกที โอ้ยปักกินปักปักอ้อให้ตายเถอะยืดได้สิบร้อยบาทเลย โอ้ยมันร้อนแข็งแข็งมาก คุณลุกจังเลยอย่างนั้นเลยอ่ะก็ถอยเอียดเอียด กูไม่ลงกันเลย ให้ยายเร่งสุดชีวิตทำไปทำไม ไม่ชอบเอียดตึงตั้งตั้งตัวได้สวยมากค่ะ <laughs> ทุกคน เหมือนมีลูกออกมาเลยอะ ตลก อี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  โอ้ยนี่พี่พี่พี่ โอ้ยไปไปไป ทำไมทำไงเนี่ย ทุกคนช่วยฉันด้วยอยากจะตายอยู่แล้ว กูจะได้มึงเนี่ยวันนี้ตังกูเนี่ย เออ กดผิดท่า เออ ตักไป ชิบ มีคนเล่นแค่สามสิบคน ตอนนี้เน็ตกูเต็มแรงมากเลย ไปละไปเกิดละ
Ano, ano?
ไงนะ ก็จะกลับไป
Di ko maintindihan.
ไอ้ทำผิด แค่จะแอบคุยชาวบ้าน
Yung upgrade mo.
เบาๆหน่อยดิ แฟนเหมือนกันมากอะ รอ วายสำนักหน้า <laughs> ไม่ไปโดนกูหรอก เป็นผู้หญิงกับเด็กจะเป็นเด็กได้ ไม่มีมีผู้เล่นยี่สิบเก้าคนแล้วเออแต่กูก็มีเยอะแล้ว เอ๊ะอย่าบอกนะว่ากูเอาไปกี่ชิ้นอ่ะโอ้ my god ที่ไหนมี มีผู้คนเยอะบ้างไหมวะเนี่ย กูจะพูดให้แล้วไม่เห็นมีคนสักคนเดียว กูอยู่ที่ไหน เอ๊ะ กูจะไปทางนี้เออตรงนี้ตรงนี้ นี่กูอยู่ที่ไหนไม่รู้ เหนื่อยจังเลยขี้เกียจขับรถแล้วเนี่ย เอ้ยตอนนี้กี่วินาทีแล้วนะ จิ๊บ โอเค เอ้ยเอามาเด็กตังกู ตังกูตังกู ฮะ ทุกคนเห็นตอนนี้น่าจะกิ้วเว็บใครวะ อ่าก็เดี๋ยวขับผ่านเข้าไป ใครไปดูกูละอ่า ฮ่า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 ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ชนทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นต้นไม้ และตึกบ้านเมืองอะไรพวกนี้หมดเลย ก็เก็อะ ทำไมถึงกูได้ยินเสียงแปลกๆว่า เลือกกูตาฝาดไปเด็กเอ้า ป้ายนี้มันชนไม่ได้หรอ ไม่บอกก่อน เอ้ยจะไปทางนี้ไฟกูจะไปทางนี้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  แมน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  เอียด มันที่ไหนกัน อุ้ยคนมากองตรงนี้เยอะมากอะ
มา ช่วยช่วยหาคนคนไร
อ่า แต่กูแต่ อู้อู้เชียนดูนูดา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 กูจะไปหาเพื่อนกู ใครวะ เอียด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  คิดว่าฉันลงจากรถดีกว่า เอาละละ ก็จะไปปืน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  กูจะไปเอาปืนกูจะไปเอาปืนเฟ้ย กูจะเอาปืนมึงไม่เอากูออก แค่ไปถึงมันแปลกๆ แล้วรู้แล้ว ไปตามสารวัตรจับได้เลย ไงรถเขา อ่าเอียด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  ก่อนที่จะจากลานะคะเราจะได้ไปเล่นกันก่อน เออขออีกสักหนึ่งนาทีนะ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  อีกหนึ่งนาทีก็พอแล้ว อ่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละ ถ้าจะหนึ่งนาทีแล้วมั้ง เอาละค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายกดติดตามให้บอล ตุ้มบัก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  จุ๊บ บ๊ายบายรักเด้อ I love you.